แยกตัวประกอบดีกรี4แนวนี้หลายคนทำกันไม่ได้นะครับอ่ะไปดูซิมันแนวไหนนะครับแนวที่เป็นแบบนี้ทุกคนครับกำลังเยอะๆเช่นกำลัง4แล้วกันเนาะเป็น y กำลัง4นะครับลบ20 y กำลัง2บวก14ทุกคนครับ เวลาน้องแยกตัวประกอบเนี่ยน้องต้องพยายามทำสิ่งที่มันแปลกใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่น้องคุ้นเคยแน่นอนครับถ้าเป็นแบบนี้สิ่งน้องคุ้นเคยคืออะไรครับก็คือกำลัง2ถูกไหมครับกำลัง2พอเป็นกำลัง2น้องจะได้แยก2เล็บได้ฉะนั้นไอ้กำลัง4ทุกคนสังเกตดูนะกำลัง4กำลัง2เฮ้ยไอ้กำลัง4เราสามารถเขียนเป็นรูปกำลัง2ได้นะเขียนยังไงทุกคนครับ ใช้สมบัติเลขยกกำลังเอา โอเคปะแบบนี้ y กำลัง4เรามองเป็น y กำลัง2ทั้งหมดกำลัง2และถ้าเกิดพวกเรายังมองไม่ออกอีกนะครับเราเปลี่ยนตัวแปรใหม่โอเคไหมเปลี่ยนมุมมอง พี่ให้ไอ้เจ้า y กำลัง2เนี่ยนะครับมองเป็น a ก็ได้ โอเคปะมอง y กำลัง2เป็น a เลยฉะนั้นพอแทนกลับเข้าไปในโจทย์ y กำลัง2มีที่ไหนเปลี่ยนเป็น a ให้หมดเลยครับ ก็จะกลายเป็น a กำลัง2ลบ 20a แล้วก็บวกกับ64พวกเราว่าจริงไม่จริง จริงเห็นไหมครับสุดท้ายกลายเป็นพหุนามกำลังสองเลยน้องแค่แยก2เล็บเลยครับ ถูกไหมเพราะเป็นพหุนามกำลังสองเราแยก2เล็บได้ง่ายๆอยู่แล้วอ่ะใส่ a กับ a ถูกปะ จากนั้นหา2ตัวที่คูณกันเป็นลบ64แล้วบวกกันเป็นลบ20เลขนั้นคือลบ4กับลบ16แต่ทีนี้ทุกคนอย่าลืมนะเขาให้เราแยกตัวประกอบติดรูปตัวแปร y เราแทน a กลับไปด้วย y กำลังสองทุกคนดูดิ เห็นปะ ถ้ามองไม่ออกเปลี่ยนตัวแปรพอแทน a กลับไปด้วย y กำลังสองแล้วทุกคน มันแยกต่อได้อีกคำถามคือตรงเนี้ยสุดไหมถูกไหมถูกแต่ไม่สุดถ้าจะสุดมันแยกต่อได้ครับเพราะว่าไอ้4เนี่ยเรามองเป็น2กำลัง2อีกวงเล็บ1 16เรามองเป็น4กำลัง2ถูกไหมครับพอมองแบบนี้ใช้สูตรผลต่างกำลัง2เลย หน้าลบหลังหน้าบวกหลังแล้วก็หน้าลบหลังแล้วก็หน้าบวกหลังเป็นอันเสร็จทุกคนครับ โอเคปะฉะนั้นการแยกตัวประกอบอันนี้ไม่ยากขอให้น้องสังเกตแล้วก็ที่สำคัญคือน้องต้องแม่นสูตรผลต่างกำลังสองด้วยและต้องแม่นการแยก2เล็บโอเคไหมเอาเทคนิคนี้ไปใช้แล้วน้องจะแยกตัวประกอบ ต่อให้มันเป็นดีกรีเยอะกว่านี้น้องก็ต้องมองออกลองแยกได้แน่นอนฝึกฝนบ่อยๆน้องจะเก่งขึ้นแน่นอนครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือจะคอมเมนต์ข้างล่างแล้วกันเนาะว่าเฮ้ยคอมเมนต์ว่าอยากให้พี่สอนเรื่องอะไรก็ได้โอเคไหมพี่จะมาทำคลิปสอนเรื่องนั้นเลยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ